สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ผมนะครับ JSL TV กันอีกแล้วนะครับก็ในคลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนลง mod ใน Aternos นะครับก็คืออ่าเว็บเปิดเซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ฟรีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสอนทุกคนนะครับเท่าที่ผมรู้ทั้งหมดนะครับอาจจะยาวหน่อยเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อ่าผมก็เคยสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะใน Aternos นะเนาะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนอยู่ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็ลิงก์เซิร์ฟอ่าลิงก์ตัวเว็บไซต์ Aternos ก็จะอยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับใครนะครับที่เปิดเซิร์ฟเวอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ Create หรือว่าสร้างเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับตอนแรกนะครับให้เราสังเกตตรงซอฟต์แวร์ตรงหน้านี้เนาะอ่าตรงหน้าซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนซอฟต์แวร์นะตอนแรกมันจะเป็น วานิลาใช่ไหมวานิลานะครับก็คือ อ่าเกม Minecraft เวอร์ชันปกติทั่วไปนะครับไม่สามารถลง mod ได้ไม่สามารถลง plugin ได้ ก็คือว่าเล่นเฉยๆนะครับปกติไม่มี option เพิ่มนะครับเป็นเกม Minecraft ปกติทั่วไปนะครับที่เคยเล่นเหมือน Single Player ทั่วไปนะครับก็แต่ก็สามารถเอาเพื่อนเข้ามาเล่นกันด้วย ด้วยกันได้นะครับอ่ะ วันนี้เราจะลง mod ใช่ไหม mod มันจะมีอยู่สองประเภทนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูคร่าวๆเนาะอย่างแรกเราต้องกดเปลี่ยนแปลงนะครับตรงซอฟต์แวร์ก่อนเนาะกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาในหน้านี้เสร็จนะครับมันจะมี ให้เราเลือก mod อยู่สองประเภทนะครับก็คือ mod ปกติทั่วไปนะครับลงลงรายตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ mod pack นะ mod pack คืออะไรนะครับ mod pack ก็คือเดี๋ยวผมจะใช้ TLauncher สอนก็แล้วกันนะครับ mod pack ก็คือพวก Real Life Craft ก็คือ mod pack นะก็คือว่า mod เยอะๆนะครับรวมกันเป็นเกมเป็นเหมือนเหมือนเหมือนภาคแยกอะทุกคนนะแล้วก็เนี่ยเนี่ยก็คือ mod pack หมดเลยนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าใน Aternos มันมี mod pack แบบนี้หรือเปล่านะแต่ที่รู้ๆก็คือ Real Life Craft มันมีเนาะ สำหรับ mod pack นะกดก็กดเข้าไปตรง mod pack นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ ลองเลือกดูนะไอไอหัวข้อแยกนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับลองเลือกดูก่อนนะ สังเกตดูนะนี่มันก็จะมีแบบว่าเออเนี่ยอันนี้ก็เป็นชื่อแบบว่า mod mod pack แยกเนาะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะผมเคยเล่นแต่ Real Life Craft นะครับ อ่ะเดี๋ยว back ก่อน back ก่อนเดี๋ยวดูนี่ Real Life Craft น่าอยู่อันตรงกลางนี่แหละทุกคนนะ อ่านี่ไง Real Life Craft อยู่ตรงนี้ก็กดลงไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลง Real Life Craft โชว์ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ กดใช่นะครับ อ่ะ ต้องติดตั้ง มันอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะมันลง mod หลายตัวเนาะ แล้วเราก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดตรงไฟล์ดูได้นะ กดตรงไฟล์ตรงนี้นะ ก็ดูได้นะครับ อ๋อ ทุกคนพอเรากดไฟล์เข้ามานะ ทีแรกตามหลักนะครับ ถ้าลง mod ของ Forge แล้วก็ของ Fabric เนาะ มันจะมีโฟลเดอร์ mod ตรงนี้นะ แต่ตอน อ่า แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ถ้าเราลง mod pack เข้าไปมันจะไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเว็บเขาจะซ่อนไว้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือว่าเราลง mod Real Life Craft ไปแล้วเนาะ สำหรับใครจะเข้า Real Life Craft เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ เดี๋ยวเราผมติดตั้ง Real Life Craft ก่อนนะ ถ้าเราจะเล่น mod Real Life Craft หรือว่า mod mod pack นะเราก็ต้องลง mod pack เหมือนกันทั้งข้างในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ในตัวเกมที่เราเล่นนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถจะเข้าเซิร์ฟได้นะครับ สมมุติว่าเรายังไม่ได้โหลด mod ในตัวเกมเนี่ย มันจะแจ้งเลยว่าคุณยังไม่ได้โหลด mod นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใครจะเข้าเล่นในด้วยกันในเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องโหลด mod เหมือนกันหมดเลยนะครับสมมติว่าลง mod pack Real Life Craft แล้วเราก็ต้องไปหา mod pack Real Life Craft นะครับ ก็นี้ผมก็ได้ดาวน์โหลดนะ เดี๋ยวแป๊บนึง Enter the game ก็ใช้ TLauncher มันง่ายเนาะ พอดีถ้าใช้เกม อ่า Minecraft Launcher มันจะช้านะครับ เดี๋ยวก็ปิดไปก่อนนะครับ เรื่องการลง mod ใน Minecraft Launcher นะครับ ผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม เดี๋ยวก็รอให้ Real Life Craft มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ ก็โอเค ที่แรกกะว่ามันจะโชว์นะ mod จะได้ให้คนเปิดเข้าไปดูเลยนะครับ แต่พอดีทางเว็บไซต์เขาซ่อนไว้นะครับ ว่ามันลง mod อะไรไปบ้างเนาะ กดเปิดนะครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนนะ กดตกลงฉันยอมรับข้อตกลงในการใช้งานนะครับ ก็กดไปนะครับ แล้วก็กดตกลงอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เซิร์ฟก็จะเปิดแล้วนะ ในช่วงเวลากลางคืนมันอาจจะต่อคิว อ่า นานหน่อยนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปที่ผมเคยสอนนะครับ ก็คือว่าในช่วงตอนกลางคืนเนี่ย ทางฝั่งของต่างประเทศเขาตื่นกันนะ ทาง อ่า ทางฝั่งเรานี่มันจะมืดเนาะ ฝั่งเขาจะเป็นตอนเช้านะ เขาอาจจะมากลับมาเล่นกันเยอะนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สังเกตตรงซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์มันก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เป็น Real Life Craft นะครับ เวอร์ชันนี้ก็ไม่ใช่เวอร์ชัน Minecraft นะ เป็นเวอร์ชันของ mod นะครับ อ่ะ mod pack เนาะ ที่เขาอัปเดตมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เข้า Real Life Craft ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าในเซิร์ฟเวอร์ดูนะครับ ว่าเราจะเข้าได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าลง mod pack ปกติทั่วไปก็เข้าได้นั่นแหละนะทุกคนเนาะ แต่ถ้าทุกคนนั้นไม่ลง mod หรือว่าขาดไปตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เลยนะครับ แต่เรื่อง mod pack น่าจะไม่มีปัญหานะ เพราะถ้าโหลด mod pack ใน Minecraft กับ อ่า Aternos ได้ก็เข้าได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อนเนาะ มันอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะมัน มันเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ mod ครั้งแรกนะครับ อ่า โอเค เข้า เข้า mod ได้ละ เห็นไหม เจอหน้าต่างนี่ละ เดี๋ยวเราก็รอให้เซิร์ฟเวอร์มันเปิดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า อ่า ไปในเซิร์ฟดู เอ่อ ให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรารอเซิร์ฟเวอร์เปิดมาตั้งนานนะครับ ก็ตอนนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ ว้าว เราอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เรา เฮ้ย มันมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ ผู้เล่น ยี่สิบ แรม สองจิก โอ้โห มีบอกแบบนี้ด้วยเหรอ เมื่อก่อนไม่มีนะ ไม่ได้เปิด Aternos นานมีแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ ผมลืมไปนะครับ ผมลืมตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะ จนอย่างนี้ตัวเถื่อนจะเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์แล้วต้องรีเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ แต่ก่อนจะตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็รีเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ก็ผมจะอธิบายก่อนนะครับผมเรื่อง ไอ พี นะครับ เรื่อง ไอ พี นะครับ มันจะ ไอ พี จะมี ไอ พี อยู่สองอันนะ ลองกดตรงเชื่อมต่อนะ มันจะมี ไอ พี แรกนะครับ ไอ พี แรกก็คือ ไอ พี ถาวรนะสำหรับเซิร์ฟนะครับ สำหรับบางคนนะครับ บางทีนะครับ เขาจะใช้ ไอ พี แรกเข้ากันไม่ได้นะ บางคนนะครับ ก็ใช้ ไอ พี ที่สองนะครับ ไอ พี ที่สองเนี่ย มันจะเปลี่ยนตลอดนะครับ เวลาที่เราเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ แต่มันสามารถเข้าแน่นอนเป็น ไอ พี host เนาะ แต่ ไอ พี แรกเนี่ย มันบางทีบางคนเขาอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็ใช้ ไอ พี ที่สองเข้าได้เนาะ และก็เรื่องการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดตรงตั้งค่านี้นะครับ กดตั้งค่าเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ลืมตั้งค่านะ เดี๋ยวผมเข้าไม่ได้เนาะ จำนวนคนสูงสุดในเซิร์ฟก็ อ่า ยี่สิบ คนละขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ whitelist ปิดไว้นะ แล้วก็เถื่อนนี่ก็คือว่า ตัว Minecraft เถื่อนนะครับผม แบบที่ผมกำลังเปิดอยู่นี่นะ มันจะเข้าไม่ได้ก็เปิดก่อนนะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้นะครับ เอ่อ ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม ถ้า ถ้าทุกคนอยากให้เปิดให้เถื่อนเขาได้ก็เปิดตรงนี้นะ นะครับผม แล้วก็เรื่องบินอะไรก็น่าจะต้องปิดนะ แล้วก็มาลองมาตั้งค่าตามนี้เลยนะ มันก็ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนก็แล้วกัน whitelist ก็คือ อ่า แอดชื่อเพื่อเข้าเกมนะครับ ถ้าไม่มีชื่อนี้ก็เข้าเกมไม่ได้เนาะ สำหรับ สำหรับว่าเซิร์ฟเวอร์แบบ private นะครับ แล้วก็ P อ่า พี วี พี ก็เปิดให้ตีกันได้ในเซิร์ฟนะครับ Command Block ปิดไปนะ ผมไม่แนะนำนะครับ บินก็ปิดไปไม่แนะนำเหมือนกัน ไม่งั้นจะไม่สนุกเนาะ ไม่ ไม่ survival เลยนะครับ แล้วก็สัตว์ก็เปิดนะครับ monster เปิด ชาวบ้านเปิด นรกนี่จะปิดก็เปิดก็แล้วแต่นะ Nether เนาะ ส่วนมากถ้าอยากให้มันเซิร์ฟมันไม่ ไม่ lag ก็ปิด ปิดไว้นะครับ ปิดไว้นะครับ อ่า ขี้เกียจเปิด Minecraft แท้มันจะนานนะครับ เดี๋ยวรีเซิร์ฟหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะโอเคนะครับ เอ่ อลดสักเหลือสักห้าคนก็แล้วกันนะครับ เพื่อเผื่อมันจะ lag เนาะถ้าเล่นเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรีเซิร์ฟใหม่หนึ่งครั้งเนาะ เพราะเมื่อกี้ลืมเปิดเปิดให้ตัวเถื่อนเข้าได้เนาะ เดี๋ยว restart restart เซิร์ฟตรงนี้เลยนะครับผม รีแล้วแล้วก็รอเลยนะ รอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะเปิดแล้วนะ เมื่อกี้มันเหมือนว่ามันจะติดตั้งไฟล์อาจจะนานหน่อย แต่ตอนนี้จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าครั้งแรกมันจะนานนะครับ แต่ครั้งต่อไปจะไวขึ้นนะครับ โอเคครับทุกคนก็สองปีผ่านไปแล้วเนาะ <laughs> เปิดอารีเซิร์ฟอีกครั้งก็ใช้เวลาสองปีนะ <laughs> ที่แรกกะว่ามันจะไวนานมากทุกคนก็เดี๋ยวผม ก็เลยตัดคลิปมาเลยนะครับผมนานจริงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไอ พี จะมีสอง ไอ พี นะครับผมตอนนี้ ไอ พี ที่สองก็เปลี่ยนแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้ผมจะเข้าให้ทุกคนดูเลยนะครับ ตอนนี้นะ อ่ะ เข้าเกมก็ multiplayer เนาะ add server นะครับ วาง ไอ พี ไปปั้งนะครับ กดนี้ รอนะครับ pending แป๊บนึง นี่เห็นไหมทุกคน ก็เข้าได้นะครับ เข้ามาเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บ ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วข้างในเกมแล้ว ถ้าเสียงมันดังขออภัยนะเพราะผมไม่ได้ปรับตั้งค่าเลยเพราะผมก็เพิ่งโหลดมาเหมือนกัน ไม่ตั้งค่าด้วย มันเข้าช้าอย่างเงี้ย พังแล้วมั้งอย่างเงี้ยมาละมาละอืม อย่าบอกนะเกิดในน้ำ เพราะอย่างงี้ไม่รอดเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> งี้ไม่รอดเดี๋ยวออกเซิร์ฟก่อนตายแน่ เดี๋ยวผมขออนุญาต add โอ พี ตัวเองก่อนนะไม่งั้นจะทำอะไรยากเนาะผู้เล่นนะครับและกดตรงคำว่า โอ พี นะครับ โอ พี เสร็จก็ ใส่ชื่อตัวเองเลยนะครับผม J S L underscore T V อ่า ไม่ใช่สิอันนี้มันเป็นอีกตัวหนึ่ง เอ่อจำชื่อไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟเวอร์กันใหม่ก่อนก็แล้วกันแล้วเราค่อย add เนาะ ไม่งั้นก็จะจำชื่อไม่ได้ ผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้นะแต่ถ้า ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งผมมันเป็น เจ แอล ที วี เนาะ ไอ ดี นี้ผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอใหม่นะครับเดี๋ยวกลับไปหน้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับพอเรากลับมาหน้าเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็จะมีแจ้งเตือนนะว่าผู้เล่นอยู่ในเซิร์ฟกี่คนนะครับใช้แรมในเซิร์ฟไปเท่าไหร่นะครับ อ่า Aternos เขาให้แรมมาสองจิกเนาะแต่ก็ไม่น่าจะพอนะครับสองจิกเนี่ยมันก็ยัง lag อยู่เลยเนาะ delay บ้างนะครับ ก็ถ้าถ้าเล่นเยอะมันก็ไม่ไหวนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะน่าจะไม่รอดนะครับก็ให้กดตรงคำว่าผู้เล่นนะครับเพื่อจะ add โอ พี เนาะผู้เล่นแล้วก็โอเคก๊อปชื่อตรงนี้นะครับก๊อปชื่อตัวเองนะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด โอ พี นะครับ โอ พี เสร็จก็วางตรงนี้นะครับกดเพิ่มนะครับตรงนี้ อ่ะนะครับผมเราก็จะเป็น โอ พี ในเซิร์ฟนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันได้เห็นไหม อ่า ตายแล้วอะไรนี่ อ๋อโอเคโอเคโอเค เซิร์ฟมันน่าจะ delay ครับ ก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะมันเป็น Aternos นะเซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้แล้วนะก็สามารถพิมพ์อ่า พิมพ์อะไรได้แล้วนะครับผมจะ game mode หนึ่ง game mode อะไรก็ได้แล้วนะเพราะเราเป็น โอ พี ในเซิร์ฟแล้วนะครับสมมุติว่าเราจะพิมพ์อ่า game mode G A M E M O D E นะครับ game mode หนึ่งนะครับผมปุ๊บนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนเราก็เป็น game mode หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะก็ประมาณนี้เนาะเรื่องการลง mod นะครับ ในการเอ่อลง mod pack นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อเรื่อง mod mod อะไรนะ mod mod ปกติทั่วไป mod แค่หนึ่งตัวหรือว่าสองตัวนะครับ ก็ลง mod ธรรมดานะครับ เป็น Forge เป็น Fabric นะครับผมเราจะไปต่อเรื่องนั้นนะครับ แต่ถ้าคืออธิบายนะครับก็คือว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ลง mod ทั้งเซิร์ฟหรือว่าตัวเกมเนี่ย เราเข้าไม่ได้นะสมมติว่าเราลงในตัวเกมไปแล้วเนี่ย แต่ในเซิร์ฟแต่ในเซิร์ฟไม่ได้ลงก็อาจจะเข้าได้อยู่นะครับ แต่ไม่มี mod ในเซิร์ฟเนาะแต่ถ้าเราลง mod ในเซิร์ฟไปแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้ลง mod ในตัวเกมเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเข้าในเซิร์ฟได้เนาะเล่นไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะปิดละ ถ้าเราไม่ได้เข้าเซิร์ฟนานๆนะมันจะปิดเองอัตโนมัตินะครับผมเพราะมันเป็นระบบ auto ของเขานะครับ เพราะบางทีการการคนเปิดเซิร์ฟทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เพราะเขาต้องอ่าแบ่งปันกันเนาะใช้หลายคนนะครับอ่าเรื่อง mod pack ก็จบไปนะ ต่อไปก็เป็น mod mod ปกตินะครับ จะเป็นพวก Fabric หรือว่าพวก Forge เนาะวันนี้ผมไปใช้ Forge อะไรกันมันง่ายครับส่วนมากผมก็ใช้แต่ Forge เนาะก็กดตรงซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดมาตรงหน้าเริ่มต้นเออเริ่มต้นก่อนนะครับ พอเราอยู่หน้าเริ่มต้นนะครับ เราเราสังเกตตรงซอฟต์แวร์นะครับ ก็อย่างแรกมันก็จะเป็นวานิลานะ ปกติทั่วไปนะให้เราให้เรากดเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็เลือกเป็น Forge ตรงนี้นะครับผมเลือกนะครับ จะเลือกเป็น Fabric ก็ได้นะ ถ้าถ้าลง mod ใน Fabric อะเนาะ แล้วก็เลือกเวอร์ชันเกม Minecraft ที่เราลง Forge ไปนะครับ วันนี้ผมลง Forge ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะ ก็เลือก Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ เลือกเวอร์ชันให้ตรงนะ ไม่งั้นเข้าเกมไม่ได้นะครับ ก็กดติดตั้งไปนะครับ มันจะถามว่า World ของคุณจะถูกลบ คุณจะลบใช่หรือไม่ครับ กดใช่ติดตั้งใหม่เลยนะครับ World เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะสอนเรื่องแผนทงแผนที่แล้วก็อัพไฟล์หรืออัพอัพอะไรก็แล้วแต่นะครับ สอนนะครับ วันนี้ขอสอนแค่ mod ก่อนเนาะ โอเคนะครับ พอเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง Forge นะ มันก็จะเจอนะครับ หน้าต่างที่ขึ้นมาก็คือหน้าต่าง mod เนาะ มันจะให้เรากดเข้าไปได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ มันก็สามารถเลือก mod ลงมาได้นะครับ แต่เราก็ต้องเลือกดูก่อนว่า mod คืออะไรนะ ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง mod ซะด้วยนะ ผมก็ไม่เคยเล่น mod เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากเล่นแต่ Lucky Block เล่นอะไรง่ายๆนะครับทุกคนนะ อ่า ไม่รู้นะมัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อนนะครับ เอาเป็น Lucky Block มันง่ายสุดนะครับ อ่า เลือกดูก่อนแป๊บนึงว่าเอา mod อะไรนะครับ เอาอะไรก็ได้นะครับผมเพื่อที่เราจะใช้ง่ายๆเนาะใช้เป็นการสอนเนาะสมมติว่าเราวันนี้เราจะลงสักสาม mod กันแล้วกันนะ กดคลิกขวานะครับ สมมติว่าเราเอา mod มาวางตรงนี้นะ จุดๆๆอะไรพิมพ์อะไรแล้วแต่นะครับ วางแล้วก็ค้นหาไปนะครับ สมมติเจอแล้วเนาะคลิกขวานะครับ Open นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ Open Link in New Tab นะครับ ก็กดไปเนาะ วันนี้ผมจะลงสักสาม mod ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ต้องดูเวอร์ชัน mod ด้วยนะว่ามันอ่า support เวอร์ชันหนึ่งอ๋อโอเค Mod นี้ไม่ support เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับ ก็อาจจะต้องเล่น Minecraft ที่ต่ำกว่าเนาะ นี่ก็ไม่ support เหมือนกันนะครับ ส่วนมากมีน้อยนะ ไอเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไปนะครับ mod ยังมีน้อยอยู่นะครับ ถ้าแนะนำเรื่องการลง mod หรือว่าเล่น mod ก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดสิบสี่จุดสี่ ลงไปนะครับผม ถึงหนุนอ่าถึงน่าจะเป็น หนึ่งจุดสิบสอง เนาะ จะง่ายๆเรื่องการลง mod นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็น หนึ่งจุดสิบสอง ไหม ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น หนึ่งจุดหกจุดสี่ แหละ ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลานานนะครับ ก็ ถ้าในนี้ไม่มีนะครับ ก็ให้ไปหาข้างนอกก็ได้นะครับผม MOD นะครับ mod Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ เนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าใน mod ในอ่าเว็บไซต์ เก้า Minecraft หรือว่า ไนน์ Minecraft เนี่ย มีอะไรบ้างสำหรับ หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ บางที mod ใน Aternos มันก็ไม่มีนะ มันก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ พอดี Aternos เนี่ยมันลากไฟล์ใส่ไม่ได้เนาะ ผมพยายามลากนะมันลากไม่ได้นะครับ มันบอกว่าไม่อนุญาตนะครับ ก็ทำใจนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ฟรีเนาะ เดี๋ยวเลือกดูก่อนว่าเราจะเอา mod อะไรเข้าไปนะครับ mod อะไรดี เอาเป็น Lucky Block มาง่ายๆนะครับ นี่สอนทุกคนเนาะ เอา Lucky Block ก็แล้วกัน ง่ายสุดละ ผมไม่รู้ว่า mod พวกนี้มันคืออะไรไง mod Minecraft อ่า Lucky Block อ่ะ Lucky Block ก็แล้วง่ายสุดสำหรับผมละ Lucky Block นี่ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนไม่ใช่หรือเปล่า เวอร์ชัน เอ่อ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ มันนับ มัน support หรือเปล่า น่าจะ support นะ Lucky Block อืม นี่ไง นี่ไง Lucky Block Pink โอเค นี่ เอานี้เลยก็แล้วกัน ถึง หนึ่งจุดหกจุดสี่ แล้วนะครับ อ่ะ ไม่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 ดาวน์โหลดนะครับ ลืมไปลืมไปเราจะไม่ลง นี่ปิดไปปิดไปปิดไป กลับกลับกลับไม่ดาวน์โหลดนะ ให้เรานำชื่อมันมา search ในตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดค้นหาไปนะ ถ้ามันไม่เจอก็ต้องทำใจนะครับ Lucky Block โอเค ไม่เจอ Lucky Block Pink ไม่มีนะครับ ก็กด Lucky Block ธรรมดา มันมีนะ Lucky Block ธรรมดา นี่ไง Lucky Block ธรรมดานะครับ เดี๋ยวลง Lucky Block ก็แล้วกันนะ Lucky Block อ่ะ กดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดแท็บใหม่เนาะ เดี๋ยวปิดตรงนี้ไปนะครับ Lucky Block มี support เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ ด้วยนะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่ะ ดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จนะครับ ก็เรียบร้อยเนาะ ก็ตอนนี้เซิร์ฟเราก็มี mod แล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนหน้านะครับ เราก็คลิกตรงนี้ก่อนนะ คลิกตรงนี้แล้วก็ Open Link in New Tab นะครับ ก็คือเปิดหน้าหน้า mod นะ เพราะเราจะได้ดาวน์โหลดไปติดตั้งในตัวเกมของเราได้นะครับ แล้วก็ติดตั้ง mod ในเซิร์ฟเสร็จแล้วเราก็เราก็ไปเช็คได้นะ ก็คือกดตรง mod นี่ครับ กดตรง mod นะ เออไม่ใช่ กดตรงไฟล์นะ กดตรงไฟล์ กดตรงไฟล์เสร็จนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ mod ขึ้นนะครับ เราก็กดตรงโฟลเดอร์ mod เลยนะ ข้างในมันจะมี mod อยู่หนึ่งตัวนะ ก็คือ Lucky Block ของเราเองนะครับ สามารถลงได้หลายตัวนะครับ แต่ก็ในตัวเกม Minecraft ก็ต้องต้องลงหลายตัวเหมือนกันนะครับ อ่ะ เรากลับมาหน้า Lucky Block ก่อนนะ เราก็นั่งมาดาวน์โหลด Lucky Block ลงไปในตัวเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยดาวน์โหลดทุกคนให้ทุกคนดูทีหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าเกมเซิร์ฟเวอร์นี้ให้ดูก่อนนะ เซิร์ฟเวอร์นะครับผม ว่าตอนเราไม่ไม่ลง mod เนี่ยมันจะเล่นได้หรือไม่นะครับ เอ่อ โอเค ลงไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น OptiFine เฉยๆ ไม่ได้มั้ง เออ น่าจะได้ โอเค ไม่ต้องลงนะครับ เปิดไปเลยนะครับ ใช่ ยอมรับนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเซิร์ฟกันก่อน แล้วลองเข้าโดยที่เราไม่ได้ลง mod ในตัวเกมนะ ก็กดตกลงไปนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเข้าได้หรือไม่นะครับ ก็คือมันจะเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็รอนะครับ น่าจะรอประมาณสักสองปีนะครับ <laughs> ได้นานพอสมควรนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะประมาณสักห้านาทีนะผมว่านะ ถ้าเปิดเซิร์ฟแบบนี้นะ ต้องเข้าใจนะครับ เพราะคนเล่นเยอะเนาะ หลังจากที่เรารอเซิร์ฟเปิดเป็นเวลานานนะครับ ก็เซิร์ฟก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี นี้เลยนะ อ่ะ ก็เหมือนว่าจะ add ไปแล้ว add ไปแล้วเนาะ refresh นะครับ โอเค pending แป๊บนึง อ่า นะครับผม มันจะขึ้น X แบบนี้เลยนะ มันเป็นลง mod เนาะ อ่า แล้วก็ลองเข้าดูนะ ตอนนี้ Minecraft ตัวเกม Minecraft ผมยังไม่ได้ลง mod อ่า อะไรนะ Lucky Block นะ เข้าไปดูนะครับผมทุกคน เจ็บดูนะ เห็นไหมทุกคน มันจะ to very username นะครับ refresh แป๊บนึง มันมันไม่ขึ้นแจ้งว่า mod เหรอ อ่า นะครับทุกคนก็หลังจากที่เราลง mod เป็นเวลา อ่า นะครับทุกคนก็หลังจากที่เรารอเซิร์ฟเวอร์เปิดเป็นเวลานานเนาะ เดี๋ยวผมจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลง mod นะครับ อ่า โอเคก็เข้าไม่ได้นะ เห็นไหมทุกคนนะ เดี๋ยวต่อไปเราต้องลง mod ก่อนนะครับ พอเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะ เพราะเราลง mod แต่ใน อ่า ในเซิร์ฟนะครับ ในตัวเกมเราไม่ได้ลงนะครับ เราก็กลับมาตรงหน้า Lucky Block ที่เราเคยเปิดไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็ให้มาดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด Lucky Block ก่อน ตรงนี้เลยนะ เวอร์ชันก็ต้องตรงตรงกันด้วยนะครับ หนึ่งจุดหกจุดสี่ขีดสาม นะครับ ก็รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ เรื่องในการลง mod ใน Minecraft ผมก็ต้องไม่ต้องสอนเนาะ มีคลิปอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างนะครับ ลง mod นั้นยังไงนะครับ Windows R แล้วก็ Minecraft แล้วก็ mod อ่ะโอเค ลง Lucky Block ละ เข้า Lucky Block ได้นะ อ่ะ เชื่อมต่อตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์อ๋อ รู้ละเมื่อกี้มันไม่ได้ติดตรง mod นะครับ มันติดตรงนี้ตรงเถื่อนนะครับ เพราะเกม Minecraft TLauncher เป็นของเถื่อนนะ เพราะผมยังไม่ได้ login ไอ ดี แท้เข้าไปนะครับ ก็เลยเข้าไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดตรงนี้นะเมื่อกี้ก็ว่าทำไมมันแปลกๆนะมันไม่ได้เขียนว่า show mod มันเขียนว่า username นะครับพอดีลืมลืมตั้งค่านะขออภัยด้วยนะครับก็ก่อนจะเข้าเซิร์ฟเวอร์หรือว่าทำอะไรก็ตั้งค่าก่อนนะก่อนจะเปิดเซิร์ฟก็ตั้งค่าก่อนนะตามหลักนะครับ โอ้โหต้องรอเซิร์ฟเปิดใหม่อีกแล้วเนี่ย โอเคนะครับพอดีเมื่อกี้ไปเปลี่ยนซอฟต์แวร์มันใหม่ก็ต้องตั้งค่าใหม่ทุกครั้งนะครับลืมไปเนาะ กดรีรีรีเซิร์ฟใหม่นะครับไม่งั้นเข้าไม่ได้เนาะ multiplayer นะครับ เมื่อกี้ผมก็ว่าแล้วว่าทำไมมันไม่ขึ้นเป็นเป็น mod นะครับมันขึ้นแบบว่าอ่า username นะครับมันมันคือมันจะตรวจ ไอ ดี แท้เนาะ จะตรวจหา ไอ ดี แท้เดี๋ยวรอเซิร์ฟเวอร์มันเปิดก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับเพื่อเป็นการรวดเร็วเนาะอ่ะไป อ่าเซิร์ฟก็เปิดแล้วนะครับ <laughs> ก็เมื่อกี้ก็ลืมตั้งค่าเนาะขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเซิร์ฟกันดูดูเลยนะครับก็เข้าไปแบบนี้นะอ่าเห็นไหมทุกคนผมก็เข้าเซิร์ฟได้นะเพราะตอนนี้ผมได้ลง mod แล้วแล้วก็เปิดให้เกม Minecraft เถื่อนเข้าได้เนาะก็เข้าเซิร์ฟได้ปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา mod ออกให้ทุกคนดูนะครับ กด disconnect ก่อนนะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า connect ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟหลุดนะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟปิดเองนะเซิร์ฟมันจะปิดเองอัตโนมัตินะครับถ้าเราไม่ได้ทำการ อ่า อยู่ในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ถ้าถ้า เอ เอฟ เค มันก็จะเด้งออกเนาะ มันเป็น อ่าโปรแกรมที่เขาตั้งไว้นะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะเอา mod ออกก่อนนะมันจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้ถ้ามาเอา mod ออกนะครับ Windows R นะครับ เปอร์เซ็นต์ App Data เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ Minecraft นะครับ dot Minecraft แล้วก็ ตรงโฟลเดอร์ mod นะครับ ก็เอา Lucky Block ออกนะครับกด Ctrl X นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ย่อหน้าจอนะครับ Lucky Block นี่ไงตรงนี้ก็มีไง แต่เราต้องออกเซิร์ฟก่อนนะหรือว่าปิดเกมไปก่อนนะถึงจะเอาออกได้นะครับไม่งั้นจะเอา mod ออกไม่ได้นะครับ ผมจะลาก mod Lucky Block ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าเซิร์ฟให้ทุกคนดูนะ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วมันจะโชว์แบบไหนผมจะให้ดูนะครับ ต้องรีบหน่อยต้องรีบหน่อย เดี๋ยวเซิร์ฟมันปิดนะ ก็คือง่ายๆนะครับก็คือ ลง mod ต้องลงทั้งเซิร์ฟแล้วก็ลงทั้งตัวเกมนะครับแค่นี้ก็เข้าเซิร์ฟได้ปกตินะครับ ก็คือง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวเกมมันโหลดเข้าไปก่อนนะครับอ่ะโอเคเข้าเซิร์ฟกันนะครับ เซิร์ฟอ่ะ เข้ามา เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม มันก็จะโชว์นะว่า เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ เห็นไหมมัน มันจะเข้าไม่ได้นะครับผม ก็เพราะเรายังไม่ได้ลง mod นั่นเองนะครับ มันก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ เราก็ต้องลงกลับไปลง mod กันก่อนนะ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมลง mod ไปนะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกนะ เรื่องการลง mod ในเซิร์ฟนะครับ ไม่มีแล้วมั้ง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ อย่างที่ผมบอกหลาย ๆ ครั้งเลยนะในในคลิปนี้นะก็คือว่าเราต้องลง mod ในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ลง mod ในตัวเกมของเราให้เหมือนกันนะครับ โดยถ้าเราลงผ่าน ฟอนหรือ Fabric เนี่ย เราก็ดูตรงนี้นะ กดตรง mod นะครับ เออกดตรงซอฟต์แวร์เนี่ย เออกดตรงไฟล์นะครับ กดตรงไฟล์นะครับ เข้าตรงคำว่า mod นะครับ ก็ดูได้นะว่ามันจะมี mod อะไรอยู่ในเซิร์ฟของเราที่เราลงไปเนี่ย ก็ Lucky Block นะครับ เออ อย่างหนึ่งนะครับ วิธีการลบ mod ออกเราก็ลบตรงนี้ได้เลยนะครับ กดลบตรงนี้นะครับ มันก็จะลบ mod ออกจากเซิร์ฟนะครับ แบบนี้ปุ๊บนะครับ แต่เราก็ต้องรีเซิร์ฟไปนะ เวลาลบเสร็จก็ต้องรีเซิร์ฟนะครับ เพื่อจะทำให้ mod มันหายไปเนาะ บางที mod ก็จะค้างอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อกี้ลืมสอนตั้งค่า อาจจะสอนแล้วแหละ แต่อาจจะไม่เข้าใจเยอะนะครับจำนวนคนจำนวนคนสูงสุดก็อย่างที่บอกนะครับคือจำนวนคนสูงสุดในเซิร์ฟเองเต็มเท่าไหร่นะครับ โหมดก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับจะ Survival Creative หรือว่าผจญภัยเนาะ แล้วก็ระดับความยากก็ไม่ต้องบอกนะก็คือ นี่แบบนี้เลยนะครับ Whitelist ก็อย่างที่บอกนะก็คือ อ่า add ชื่อเพื่อเข้าเล่นในเซิร์ฟนะครับสำหรับคนที่ add ชื่อเท่านั้นนะครับ สมมติว่าเราจะให้เพื่อนคนชื่อว่า บี เอ เข้านะครับ เราก็ add คำว่า บี เอ เข้าไปนะครับ แล้วก็คนที่ชื่ออื่นก็จะเข้าไม่ได้เนาะ แล้วก็เถื่อนก็ให้ในเกม Minecraft เถื่อนเข้าได้นะ ถ้าไม่เปิดก็เซิร์ฟก็จะเล่นได้แต่ตัวแท้นะครับ พี วี พี ก็คือ เปิดเซิร์ฟเวอร์อ่าให้ตีกันได้นะครับผม Command Block ไม่น่าจะเปิดนะ มันใช้จะจะใช้ Command Block ได้นะครับ บินก็น่าจะปิดเนาะอย่างนั้นจะบินได้นะครับ แล้วก็สัตว์ก็เปิดไว้นะครับ monster ก็เปิดนะครับ ชาวบ้านก็เปิดนะครับ Nether หรือว่านรกก็ จะปิดก็เปิด ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่ถ้าอยากให้เซิร์ฟมันเสถียรก็ปิดไว้นะ แต่ก็จะเสียดายที่ไม่ได้ไป Nether เนาะ game mode ผมไม่เคยใช้นะ ผมไม่รู้นะครับ ป้องกันการสถานะที่จุดเกิดก็ไม่รู้นะครับคืออะไรนะครับ Resource Pack ก็คือ Resource Pack ในเซิร์ฟนะครับ ก็สามารถ ติดตั้ง Resource Pack ในเซิร์ฟได้นะครับแล้วก็ เวลาคนเข้าเซิร์ฟไปเขาก็จะว่าเด้งขึ้นมาว่าให้โหลด Resource Pack ใช้ในเซิร์ฟไหมก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกก็ฝากกดไลค์กด sub กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม คลิปหน้าผมจะมาสอนทุกคนอย่างอื่นนะครับในเว็บไซต์ Aternos อีกนะครับ ก็วันนี้เจอกันประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ